ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวเขาคิชฌกูฏในปี 2554 นะครับ ก็ประมาณ 12 ปีที่แล้วนะครับ
เพื่อนๆก็คงจะไปกันมาบ้างแล้วนะครับในช่วงปัจจุบัน แต่อันนี้จะเป็นภาพของเมื่อปี 54 ก็ก่อนขึ้นก็ จะมีจุดที่เราจะมา สักการะที่มาไหว้พระกันก่อนที่เราจะขึ้นไปบนยอดเขานะครับ ก่อนขึ้นเราก็จะต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะครับ ก่อนขึ้นแล้วก็ ทางเมื่อตอน ปี 54 ก็จะ ประมาณนี้ครับ อย่างที่เห็นก็จะเป็นทางดินครับ
ระยะทางท่อนแรกที่เราขึ้นรถไปนะครับ ก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ
คนขับก็น่าจะต้องขับเก่งพอสมควร เพราะว่าเห็นเขาขับกันนี่เร็วมาก ผมไปตอนนั้นก็จะเป็นตอนกลางคืนนะครับ คือนี่ก็จะมาถึงจุดที่เราจะต้องมาต่อรถจุดที่2นะครับ เพราะมันจะมีขึ้นรถ2ท่อน อย่างของผมที่ถ่ายมาให้ดูนี่จะเป็นรอบแรกขึ้นรถ และรอบที่2ก็จะใช้เดินขึ้นไปนะครับ ก่อนเราจะเปลี่ยนรถมันก็มีจุดที่เราจะมาไหว้พระครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น หินเจดีย์ฟ้าผ่านะครับ ที่คนก็จะมาไหว้กัน ก็มีจุดหลายจุดครับที่ เราจะไปปิดทองไหว้พระกันก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนรถขึ้นไปท่อนที่2นี่ก็เป็นจุดซื้อตั๋วขึ้นรถท่อนที่2นะครับ แต่ผมจะพาไปดูทางเดินขึ้นในปี 54 นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ